นี่คือ 5 อย่างที่เจ้าของธุรกิจควรทำครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจมือใหม่ หรือเป็นมือเก่าแล้วทำมาหลายปี แม้กระทั่งคุณคิดอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจครับ คลิปนี้ผมจะบอกจากประสบการณ์คนประสบความสำเร็จ แล้วก็จากประสบการณ์ผมเองในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการครับว่า 5 อย่างที่คุณควรทำครับ ข้อที่1ฮะคุณไม่ควรจะ micro management ครับไม่ควรจะคุมทุกอย่างรายละเอียดด้วยตัวคุณเองครับ คือช่วงแรกผมเข้าใจนะว่าเจ้าของธุรกิจก็ต้องทำด้วยตัวเองถูกไหมขายเองส่งของเองออกใบแจ้งหนี้เอง แต่ว่าพอคุณเริ่มมีทีมมี outsource แล้วเนี่ยคุณควรเริ่มที่จะปล่อยตรงนี้ฮะให้คนอื่นทำแล้วก็ไว้ใจเขา คุณจะได้ถอยห่างออกมา เพื่อจะได้มองภาพรวมของธุรกิจ เพราะว่าหน้าที่หลักของเจ้าของธุรกิจ CEO เนี่ยก็คือวางกลยุทธ์ของบริษัทฮะว่าอีก6เดือนข้างหน้า ปีหนึ่งข้างหน้าเนี่ยจะไปในแนวทางไหน ถ้าเกิดคุณมัวจะจุกจิกควบคุมบริหารรายละเอียดด้วยตัวเองเนี่ยคุณจะไม่มีเวลาวางกลยุทธ์ของบริษัทในระยะยาวครับ ข้อ2ครับรู้จักปฏิเสธครับ คือช่วงแรกนะผมเข้าใจว่าคุณอาจจะมีลูกค้าไม่เยอะก็ต้องรับลูกค้ามาคนขออะไรคุณก็ให้ครับ แต่พอถึงช่วงหนึ่งเนี่ยนะถ้าเกิดธุรกิจคุณไปได้ดีแล้วเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องรู้จักปฏิเสธลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องมากอ่ะเพราะว่ารับลูกค้าพวกนี้เข้ามาบางทีมันเสียทั้งทีมทั้งระบบเลยนะคุณก็จะเสียทั้งลูกค้าอื่นๆอะไรด้วย คุณต้องรู้จักปฏิเสธลูกค้าเหล่านี้ หรือแม้กระทั่งรู้จักปฏิเสธดีลโอกาสทางธุรกิจอะไรที่มันไม่ work กับคุณ แล้วก็รู้จักปฏิเสธลูกน้องรู้จักปฏิเสธคนอื่นให้มากขึ้นฮะเพื่อคุณจะรับเฉพาะ say yes เฉพาะสิ่งที่คิดว่าเป็นใช่สำหรับคุณ แล้วคุณมีเวลาสำหรับมันฮะข้อที่3ครับตั้งใจฟังความต้องการของลูกค้าครับการที่คุณจะคิดสินค้าบริการใหม่ๆในตลาดนะคุณไม่จำเป็นต้องคิดด้วยตัวคุณเองนะลูกค้านี่แหละครับเป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีครับคุณไปคุยกับทั้งลูกค้าเก่า แล้วก็คนที่ยังไม่เป็นลูกค้าคุณเนี่ยคุณถามก็ได้เลยครับว่าตอนนี้ตลาดต้องการอะไร ลูกค้าต้องการอะไรครับ แล้วคุณเอาสิ่งที่ลูกค้าต้องการนี่แหละ มาพัฒนาเป็นสินค้าและบริการใหม่ของคุณได้เลยครับ เพราะฉะนั้นคุยกับลูกค้าให้เยอะๆ ตั้งใจฟังพวกเขาให้เยอะๆครับ ข้อที่4ฮะโฟกัสที่กำไรไม่ใช่รายได้ครับ จุดพลาดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจมือใหม่โดยถึงตัวผมเองเลยนะ ว่าช่วงแรกไปโฟกัสแค่รายได้ครับ เอารายได้เข้ามาเยอะๆให้มันดูดีครับโดยที่ไม่สนใจว่าลงทุนงบการตลาดเยอะเช่าออฟฟิศเยอะจ้างพนักงานเยอะจ้างระบบเยอะ จนสุดท้ายสิ้นเดือนเนี่ยแทบไม่เหลือกำไรเลยครับ แล้วพอไม่มีกำไรก็ไม่มีเงินทุนที่จะขยายธุรกิจครับ เพราะฉะนั้นคุณควรจะโฟกัสกำไรมากกว่า รายได้ไม่เยอะไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีกำไรเยอะนะ คุณจะเอากำไรตรงนี้ไปต่อยอดธุรกิจในอนาคตได้ ไปขยายออฟฟิศได้ ไปเพิ่มจำนวนพนักงานได้ ไปหาระบบดีๆได้ครับ และข้อที่5ครับ พวกเราไม่เคยที่จะหยุดเรียนรู้ครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังอ่านหนังสือใหม่ๆทุกเดือนครับ ผมก็ยังเรียนรู้ความรู้จากต่างประเทศในการเป็นเจ้าของกิจการในความรู้เรื่องการขายอยู่ครับ พวกเราไม่เคยที่หยุดเรียนรู้เพราะว่าโลกปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไวมาก สิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือไม่ใช่ว่าคุณรู้เยอะแค่ไหนนะ แต่คุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ไวแค่ไหนครับ หากคุณอยากจะเรียนรู้ทักษะการขายเป็นเจ้าของกิจการครับ ให้กดติดตามและดูคลิปในช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ